เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม Apex Legends Mobile นั่นเองนะครับ มาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับ ตัวละครที่ผมชอบเล่นตอนนี้มีอยู่สองตัวนะครับ นั่นก็คือ กิลบาต้ากับ ตัว อีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะแต่ว่าเป็นเป็นหมอนะครับ คอยช่วยเหลือคนในทีม โอเค ลองเล่นกิลบาต้าก่อน นี่ครับ เป็นตัวแท้งสายแท้งประจำทีม skill ของเขาก็เป็น gun shield นะครับ ถ้าเล็งปืนอยู่ก็จะเป็นการยกโล่ที่มือซ้ายขึ้นมากันนะครับทำให้เราได้รับ damage เบาลงขึ้นนะครับ น่าจะ สิบ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละ อ่า หาทีมสำเร็จครับ บอกเลยว่า Apex Legends สนุกมากๆครับ mobile ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เทคนิคการต่อสู้แตะปุ่มเล็งเพื่อเปลี่ยนโหมดการเล็งเพื่อเพิ่มความแม่นยำนะครับ กดปุ่มโอมค้างไว้เพื่อเปลี่ยน ให้ผู้เล่นเป็น Jump Master นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคลับๆนะครับ มาแล้ว ขอเลือกกิลบาต้าครับ ที่สำคัญเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับ ภาคไทยด้วยครับ น่าเล่นด้วย อ่า ทีมเรามีวาร์ดแล้วก็ Pathfinder นะครับ หน่วยลาดตระเวนแนวหน้า ในทีมเรามีชื่ออะไรบ้างเอ่ย โอ้ สังหารน้อย ยี่สิบห้าเอง ไอ้ยา ติดอันดับท่ามกลางยอดฝีมือ สวยแล้วไง โดดลงเร็ว ใครเป็น Jump Master โอเค ด้านซ้ายนั่นมันตัวอะไรเนี่ย โอเคครับ ลงด้านนี้ ยังไม่มีปืนเลยอะ เจอแล้ว ดีมาก ปืนไรเฟิลอ่ะเนี่ย อ้าว ตายเรียบร้อย จัดการ เรียบร้อย หวด เรียบร้อยครับ น็อกดาวน์สอง ชาร์จเกาะก่อน หวังว่าไม่มีศัตรูนะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นบอทหรือเปล่าเนี่ย ทุบเลย เรียบร้อย น่าจะมีบอทผสมด้วยแหละ ไปช่วยเพื่อนกับช่วยเพื่อนก่อน โดดจากที่สูงได้นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะเสียเลือดซะแล้ว ไปตอนนี้เหลืออยู่สิบทีมนะครับ ยี่สิบเจ็ดคน คือ Pathfinder มันจะมีสลิงด้วยนะครับ เกี่ยวไปตามพื้นที่ต่างๆ อ่า ครบทีมแล้วครับ เจอวาร์ดกับ Pathfinder เพื่อนเรา วงมาแล้ว วงมาแล้ว ไปทางไหน ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไปกันเถอะ ออกจากวงนี้ก่อน รอบที่สองแล้ว วงนี้ยิ่งแคบมาก ค่อนข้างเกมไวเหมือนกันนะครับ Apex Legends พื้นที่เก็บไอเทมระดับกลาง แม่มียิงตะขอเกี่ยวด้วย ต้องลองเล่นตัวนี้บ้าง ที่เราเปลี่ยนมุมมองได้นะ เป็น เอฟ พี พี กับ เอฟ พี พี เอ้ย ที พี พี กับ เอฟ พี พี นะครับ First Person กับ Third Person เวลายิงเราก็เปลี่ยนเป็นมุมมองนี้นะครับ เป็น First Person อยู่ไหนกันวะ เฮ้ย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  เจอแล้ว แตก มองเท่งซะเถอะ ไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนก่อน ชาร์จเกาะก่อนนะ หยุดอยู่กับที่ก่อน โอเค ผ่านท้ายผ่านท้าย เก็บผ่านท้ายก่อน ใช้ยาเล็กก่อน ใช้ยาเล็ก เสียงเสียงอยู่ข้างหน้า เสียงอยู่ข้างหน้า ไปครับ ไปไป มีอีกทีมกำลังโจมตีครับ ไหนวะ มองเท่งเรียบร้อย เอาระเบิดไปกิน ถูกไหมนะถูกไหมนะ อ๋อนี่มันร่างเงานี่หว่า เฮ้ย อยู่ไหนวะ นอนซะเถอะ เรียบร้อยครับ เฮ้ย อยู่ด้านนู้นนะ เล็ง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  อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอ้โห ยากเหมือนกันนะยิงเทียนัด ไปครับไป ไปลงกับทีม ชาร์จเกาะก่อน ฉันกำลังชาร์จเกาะ เออเกาะเต็ม โอเค โดมเดี๋ยวก็ใช้ กลางสนามพลังออกมา เหลือสามทีมแล้วว่ะ แต่ไม่รู้มีใครบ้าง อันนี้เพิ่งเล่นใหม่นะครับ ไป ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ้าวชนะแล้ว อะไรวะเนี่ย โดนบีบวงตายเหรอ โอ้ คุณได้เป็นแชมเปี้ยน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ